สุขสำบายดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านพี่น้อง พบพ้อกันยามเช้า ขึ้นมาตั้งแต่ไฮ่นาเลยพี่น้อง เลาะน้ำไฮ่น้ำนา หลกหญ้าหลกยูกไป ขึ้นมาแล้วก็มาย่างห่อส้มเนาะพี่น้อง แล้วก็ปล่อยงัวออกกินหญ้า เอาหญ้าให้กินโตเกี่ยวมื้อวานนั่นนี่ กับพ่อน้องไก่ทองลงมาตัด ได้ผู้ เอาสามสอบ แล้วก็ให้มันกิน
เอา 300 ลาวมักเล่นบอลเด้
ฝนจาดมาแล้วก็ไปพี่น้อง
นี่ยังในตู้
คักแล้วงัวจะเพิ่นได้กินหญ้าเกี่ยว หญ้าตัด
เอาแล้วเอามาดูแม่สิพา ถ้วยอันนั้นบ่มีบ่ มันมีหยัง ถ้วยนั้นมีบ่ บ่มี
ตำหมากแตงมื้อนี้
บ่มีบ่จัก
โกยแม่ อันนี้ อันบักใหญ่นะ
เพิ่นกินสองอัน
ติบข้าวออกมา ว่าลูกกินข้าว มา มาพี่น้อง อาหารก็สิมีประมาณนี้ ตำแตง แล้วก็ย่างส้ม ส้มห่อ
ปิ้งส้มปลา
อาจสิเป็นส้มหมูหรือส้มปลา
ส้มปลา
แมวกับพ่อแมวเบิ่ง สวยเลยได้นี่เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มันเศร้านะ
อันนี้ส้มหยัง
น้ำ เสียงก็เป็นตัว ตำหมากแตงแม่มี่เอามาส่งอะ ของพี่คนสวย
เป็นยังจะถุง
สองถุง
หกถุง อันนี้สีเอาออกเลย
หมู กินมา
คือเจ็บท้องบิดจิ้วมาว่าเดียวนี่
สองเถื่อ
เขายิ้มบ้านเปื่อยทำไปเลย
ลอง
เฮ้ยจะเพชรครับ
มันเปื่อยมันเหนียว
เห็ดตอนใหญ่พวกแตงค่ะ
เช้าเป็นผู้ช่วยเขา เขาปลุกแต่เช้าบ่มึง
มันลุกเอง เออมันสิน
นั่นแหละ
มันสิน
เมื่อเฮาหัวเฮาก็หัวเมื่อเฮาหัวเฮาก็หัว
ใบข่าวจะบ่ยัง
ยีนั้นบอกกินแบบไหน
ยังนะนะ
น่าเขาเอาเขาไปเลย
เบิ่ง อืม หมากแข็งๆครับ
อืมนี่มา กินแบบสิ
ขี้เกียจจริง อืม ขิงคือแข็งครับ พริกคือแข็ง
นี่บีเอาตัวมันจะอ่อน เพชรแห้งบ่ กูประจงมันกูกินไปแล้ว กินไปละคำว่า
เฮาก็บอกอยู่ว่าเฮากินแล้วแล้ว
มันมีเยอะจมชั่ว โกงออกมา
ทอดสิ ไม่ยังไข่ขอยก็มาหุงเกลี้ยงเถอะ คนไข่ก็กินเอาไปมา เป็นเทะเลกอ
ไม่ใช่อะไร
เกลือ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 อ่ะอ่ะเนี่ยเหรอ อืม
คนไข่กำลังติด
มันสิยำได้อยู่ อืม จะเอาขึ้นมากินได้ ดู
ก็เดี๋ยวปองเอามันมาก่อน
มันเก่งกว่ามาเหรอ ตบมันตบไวกว่ามา เผ็ดแห้ง
ฉันเคยแห้ง กัด
กินเชียงกินอะไร ใช่จ้ะ
สมที่
ทางมันสมเนาะสม
สมนัวๆป่ะ
นั่น
มันหิวนะมันจังสมมาก มันเคยเห็นมากมันหิว
เฮ้อเฮ้อ เชียงก็เป็น
อีกิโอ้ยเบิ้ง
ตึ๊ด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 
ชิวกิเสือมันอีชิวกิ ชิวกิ
เอาข้าวหอมมัน
เอามาอีกิ
อีกกี่
2-3 ปีอะ
3 ปีแล้ว
สามเลย สามเนาะ
3 ปี
สี่เนาะ เกิดก่อนอีกิ 3-4 ปีอะ
อืม3 ปีนี่
3 ปีนี้
เออ เรียกตั้งแต่มันใหญ่ยัง
อืม จะมันไหนอ่ะ ไปเบิ่งว่า กินกัดเครื่องปรุง
กินน้ำก็ถึงว่า แม่ตัวไรมาก อันเขียนกล้องอันนี้ไว้
เฮ็ดหยัง
เอ้าเออ
ขี้ จะอีกิแล้ว
ไปไปครับ อ่ะ เพราะให้กินสม
ฮะ
เพราะให้กินสม
ส้มคือกัน
อ้าว พวกเจ้าบ่ได้ไปนั่นติ
เอาพ่อ
เพราะว่าสิไปตึกเบ็ด
แม่บ่กินน้ำเย็น
จวนมันสิมาฉีดเขาให้เจ๊หนวด ผัว
เขาจ้างเลยเหรอ
ก็เขาจ้างมันเหมือนแบบ นาน้องพี่น้อง
เดี๋ยวเมา
อ๋อ นาบ่ได้หลายไฮ่นะ นา 10 กว่าไฮ่นะ
200 ก็ตาเพิ่นเอาแมวก็ได้ คลิปภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี
กินเบิดแล้วค่ะ